เมื่อครูให้งบ 100 บาท ให้นักเรียนทำอะไรก็ได้ที่เหลือจากการขายน้ำกระเจี๊ยบถูกนำมาจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับการแข่งขันการลงทุนด้วยงบ 100 บาทครับดูกันว่ากลุ่มนี้จะได้กำไรเท่าไหร่ครับจากที่กลุ่มนี้เขาได้หาข้อมูลครับเขาเลือกที่จะทำขนมปังห่อกล้วยครับเมนูนี้เขาคิดว่าจะชนะกลุ่มอื่นและทำกำไรให้เขาอย่างมหาศาลครับพอถึงวันครับเขานำเครื่องรีดขนมปังมาด้วยครับนี่เป็นเครื่องรีดขนมปังแบบใหม่ครับที่เขาทำขึ้นเองครับสุดยอดไอเดียเลยครับจากรีดขนมปังเป็นแผ่นบางๆเขาก็หั่นขอบออกครับพอได้ขนมปังตามที่ต้องการแล้วครับตอนต่อมาก็ตอกไข่ครับวันนี้เขาจะโชว์ตอกไข่มือเดียวครับโหเทพมากๆเลยครับแคลเซียมจากเปลือกไข่ด้วยครับเขายิบออกซะแล้วครับจากตอกไข่เสร็จครับเขาก็ตีไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันครับนี่คือเคล็ดลับความอร่อยครับกล้วยจะต้องสุกนะครับขนมปังจะต้องนุ่มและแบนครับนี่เตรียมวัตถุดิบกันใหญ่เลยครับทั้งหั่นกล้วยทั้งรีดขนมปังให้เรียบครับคนในกลุ่มนี้ช่วยเหลือกันดีมากๆเลยครับและแล้ววัตถุดิบเขาก็พร้อมแล้วนะครับเขาก็จะนำขนมปังห่อกล้วยครับจากนั้นก็ใช้ปลายส้อมกดตรงขอบขนมปังนะครับก็ชุบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังครับชิ้นแรกคือการทดลองครับและแล้วชิ้นแรกก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนเติมนมข้นและแพ็คใส่ถุงอย่างดีครับทุกคนหลังจากชิ้นแรกผ่านไปแล้วครับต่อมาก็จัดเต็มเลยครับทีนี้กระทะทอดชุดใหญ่เลยครับไฟนี้ต้องเป็นไฟกลางนะครับออกมาแล้วมันจะสีเหลืองน่าทานแบบนี้ครับมีลูกค้ามาอุดหนุนถึงที่เลยครับบางคนก็มา pre-order ไว้ครับด้วยความหอมฟุ้งกระจายครับลูกค้าก็เลยเดินตามกลิ่นมาครับขายในโรงเรียนเสร็จครับก็เหลืออีกจำนวนหนึ่งครับแม้แต่กล้วยก็ยังได้ขายนะครับเนี่ยเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมหัวการค้าสุดๆเลยครับจากนั้นครับเขาก็ไปหยิบจักรยานครับเพื่อไปขายในหมู่บ้านครับขายของเขาใช้วิธีเข้าหาลูกค้าครับไปถึงหน้าบ้านนะครับเรียกว่าถึงในบ้านเลยดีกว่าครับขายเสร็จก็มานั่งนับเงินกันครับนี้ทำยอดขายไปทั้งสิ้น 265 บาทครับทุกคนละครับถ้ามีเงิน 100 บาทเหมือนนักเรียนกลุ่มนี้ทุกคนจะเลือกทำอะไรครับ